เจอขากับ แล้วก็เตรียมของที่จะไปแคมปิ้งกัน เพราะคันนี้ขน2คน ของน้องเจนนี่ด้วย นี่ก็จะเป็น ของแช่ มีพวกไวน์นะฮะ ไวน์ขาวแล้วก็พวกเนื้อสัตว์ อันนี้ก็จะเอาไว้ทาน พวกเต็นท์พวกอะไรในรถก็มีนะฮะ ว้าว ของพี่ คือเราจะย้ายบ้าน ไปแค่2วัน เอ้ย2คืน ไปแคมป์เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะไป1คืนหรือ1เดือนก็ขนของเท่าเดิมครับ
สวัสดีฮะเพื่อนๆทุกๆคน ยาวนานมากๆมากๆเลยสำหรับการล็อกดาวน์ที่ผ่านมา ตั้งแต่ปลดล็อกเปิดประเทศนี่พี่เพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรกนะฮะ ครั้งแรกเลย ตื่นเต้นฮะ ไม่ได้ไปมานานมาก เริ่มต้นครั้งแรกนี่เราก็มาในแนวพักผ่อนหย่อนใจ เป็นสถานที่พักผ่อน แล้วก็ใกล้ๆกรุงเทพ แก่งคอยสระบุรีฮะ
บ้านไร่พอเพียงเนี่ย
ฮะบ้านไร่พอเพียงฮะพอดีจังหวะเพื่อนๆจะมาเที่ยวกลุ่มพวกเราเนี่ยจะมาเที่ยวกัน พี่ก็เลยถือโอกาสมาแนะนำสถานที่นี้ถ่ายคลิปมาให้ดูเล็กๆน้อยๆการมาของพี่นี่ก็เปิด GPS แล้วก็ มาตามที่เขาบอกเลยฮะ ตั้งพิกัดไว้เลยบ้านไร่พอเพียง อยู่สระบุรีทริปนี้เราก็ไปเที่ยวกันทั้งหมด 8 คนนะฮะขับตามๆกันมาแค่2คัน แล้วก็ส่วนที่เหลือก็มาเจอกันที่บ้านไร่พอเพียง
บ้านโกอีดอกนะ เขาบอกบ้านโกอีดอก
โกกอีดกฮะขอโทษนะฮะโกกอีดก
ถึงทางแยกเลี้ยวซ้ายนะสงสัย
แค่ตรงจุดนี้นะฮะที่เชื่อ GPS ไม่ได้ GPS จะบอกว่าเลี้ยวซ้ายจุดหมายอยู่ทางขวาแต่จริงๆต้องเลี้ยวขวาฮะ ต้องไปทางขวานะฮะเพราะหลงมาแล้ว ขวาไปนิดนึง แล้วก็เลี้ยวซ้าย จะมีป้ายบอกฮะ ถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะฮะ บ้านไร่พอเพียง การเข้าพักที่นี่ก็ต้องติดต่อล่วงหน้านะฮะ เราก็จองแล้วก็โอนเงินไว้แล้ว แล้วก็พอมาถึงก็ต้องมาที่จุดแรกเลยเข้าประตูมาก็จะเห็นเหมือนประชาสัมพันธ์นะฮะ
ของหมอพร้อม
ใช่ค่ะ
เพื่อนเดี๋ยวมีชุดสวอปมาฮะ
ใช่เพื่อนขอ
อันนี้เรา การเข้าพักนี่ก็ต้องดูเอกสารก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ลงทะเบียน
ถึงจะเปิดให้ท่องเที่ยวได้แต่ก็มีมาตรการป้องกันนะฮะ ต้องฉีดวัคซีน2เข็มหรือให้ครบ แล้วก็หรือไม่ก็ต้องมีผลตรวจ ให้รู้ว่าเราไม่ได้เป็นโควิด
นี่นะฮะผล2 เข็ม
โอเคค่ะพี่เขียนสิงหา31/8ค่ะ
ใช่มีอีกเป็นกล่องเลย
อันนี้ตัว
ตัวน้ำยา
ที่เทส
สำหรับคนที่รอเข็ม1หรือว่ายังไม่ได้ฉีดเลยนะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีผลตรวจมาเนี่ยก็ต้องพกตัวเทสมาเอง ต้องพกมาเองนะฮะ แล้วก็มาตรวจตรงนี้ให้เห็นเลย
เข้าไป
แล้วก็ลงทะเบียน
มันจะมีขีดมันอยู่
ถึงจะเข้าได้ฮะ
ไปพอยัง
อีกมันจะมีขีดอีก
ถึงแล้วอ่ะ
โพรง 10 รอบ
นับถึง
โอ้
แกะลงมาในนี้
โอ้
เป็นทำให้ เดี๋ยวเรามาดูผลกันนะ
ยสนุก
อันนี้ป้าสบายแล้วใช่ไหม
จะท้องหรือไม่ท้องดูกันซิ
เดี๋ยวขึ้น2 ขีดก็รู้ละ
นี่ครับน้ำตาไหลเลย
ต้องขึ้น C ก็คือ control ถ้าขึ้น T เนี่ยไม่เป็น ถ้าเป็นปุ๊บนะ มันจะขึ้น T ก่อน
อ๋อ
อันเนี้ยเดี๋ยว
แกไม่ท้อง
ผ่านนะฮะ น้องนกแก้วผ่านแล้วนะฮะ ลงทะเบียนแล้วก็ไปเที่ยวโลด <laughs>
สวัสดีฮะ
พี่ใหญ่เรามานะฮะ มาถึงล่วงหน้า มาถึงก่อนประมาณ 20 นาที พี่อลิสฮะ ครั้งนี้เป็นการรวมกลุ่มที่ไม่ได้เจอกันมาเป็นปีนะฮะ เป็นการมาเที่ยวพักผ่อน อยากเจอมากกว่า อยากเจอกันมากกว่าที่อยากเที่ยวฮะ
ไหนของเรากลางกันตรงไหนอะพี่ฤทธิ์
ข้างในสุดเลยนั่นแหละค่ะลูกค้าค่ะสุดก็แค่นั้นแหละ
ไปฮะ หลังจากลงชื่อแล้วก็สามารถขับไปเลือกที่กลางได้เลยนะฮะ
ตอนนี้ก็ ขับไปที่กางเต็นท์กัน ที่นี่บ้านไร่พอเพียงนะฮะแคมปิ้งคาเฟ่
เป็นสถานที่ซึ่งไม่ใหญ่มากนะฮะ ลำธารอยู่ทางด้านซ้ายนะฮะ แล้วก็สองข้างเนี่ยสีเขียวเนี่ยก็สามารถกางเต็นท์ได้หมดเลย ที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ก็คือมีไฟ มีอาหารขาย มีกาแฟ มีร้านกาแฟนะฮะ แล้วก็มีหมูกระทะ นะ ตรงที่เราอยู่ในตรงด้านในสุดแล้ว เป็นเต็นท์เหลืองๆ ไปดูกัน
เดี๋ยวขอไปดูสถานที่ก่อนนะฮะ ดูไหมพี่
โอเค เดี๋ยวขอพี่กางเต็นท์ก่อนก็แล้วกันนะฮะ แล้วเราก็กางเสร็จแล้วนะฮะ ที่นี่พื้นที่จะเป็น เนิน เลยต้องกางเรียงแถวหน้ากระดาน แต่ละเต็นท์แต่ละเต็นท์ก็อาจจะอยู่ห่างกันเล็กน้อยนะฮะ คิดซะว่าเว้นระยะช่วงโควิด นี่ต้องอิ่มนะฮะ กว่าจะกางเต็นท์กันเสร็จนี่ก็บ่ายแก่ๆแล้วนะฮะ ก็มาทำอาหารกันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยพาไปทัวร์ที่บ้านไร่พอเพียง
อันนี้ลวกผักมาทำอะไร
ไว้กินกับเนื้อย่างครับ
อ๋อ กินกับเนื้อย่าง
เราจะได้มีผักครับ
นำเสนออะไร
เนื้อย่างจาก The Boutique Butcher ครับ
The Boutique Butcher
เป็นเนื้อชั้นดีที่สั่งมา
กินต้มผักนี่ยังหอมเลยฮะ <laughs> วันนี้เราก็จะมาลองเนื้อวากิวนะฮะ
นี่อะไรครับเกลือครับ
เนื้อวากิวชั้นดี ก็ใส่เกลือแล้วก็พริกไทย ทั้งสองด้านนะฮะ
อะไรอะ
อาหารพิเศษสำหรับคืนพิเศษ หอมมาก การย่างเนื้อเนี่ยน้องเจนนี่เขาบอกมานะฮะว่าให้ย่างสุกทีละด้าน คือหมายถึงว่าพลิกสองครั้ง อย่าพลิกไปพลิกมานะฮะ
คีบมาให้ดูชิ้นนะ เอามาให้ดู หอมคนละอย่างนะ
คนละชิ้นเนื้อชิ้นส่วน
อร่อย อันนั้นอร่อยกว่า
อันนั้นอร่อยกว่าใช่มันนุ่มกว่า
แต่อันนี้ก็อร่อย เป็นเนื้อที่อร่อย อร่อยคนละแบบนะฮะ
สุกพอไหมอ่ะอันเนี้ย
ผักนี่ต้มจนนิ่มนะฮะ นิ่มหวานและมีน้ำซุปแยกต่างหาก เนื้อนี่ก็มีอยู่สองแบบ เนื้อวากิวกับว่าเนื้ออะไรนะ
อร่อยไหม
พี่จำไม่ได้นะ แต่ว่าอร่อยมาก
3 ชิ้น 1,500
โอ้โห3 ชิ้น 1,500นี่ต้องให้อยู่ในท้องนานๆหน่อยนะฮะ <laughs> ที่บอกคืนนี้พิเศษก็เพราะว่าเราจะมี birthday ล่วงหน้า
ขอให้เป็นพี่ที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ให้กับพี่ลิส
ค่ะ
ค่ะ
เรามากางเต็นท์มันธรรมดานะฮะ คือเหมาลานเลย เพราะว่ามีอยู่กลุ่มเดียว
Birthday to you.
ปกติกฎทั่วไปของลานกางเต็นท์นะฮะ
ไม่ต้องเขย่าแล้วมึง
ก็สามารถส่งเสียงได้ถึง4 ทุ่มอ่ะฮะ แต่ที่นี่มีแต่เราก็เลยสบาย
ผู้หญิงคนนี้ทั้งสวยทั้งเก่งทั้งฉลาด
ไม่ฉลาดเลย ถ้ามึงไม่บอกกู กูก็มองไม่เห็น
ต้องฉลองกันหน่อยนะฮะ <laughs> อุตส่าห์ผ่านโควิดมาหลายซีซั่นมาก แล้วมาเจอกันมาเที่ยวกันอยู่กับเพื่อนๆมีความสุขมากฮะ
เนี่ยออกแล้วเย้เย้
เย้
จะมีแคมป์สายบันเทิงแบบนี้ต้องไปให้ถูกที่และก็ถูกเวลาด้วยนะฮะ <laughs> ไม่งั้นแล้วก็เสียงดังนี้ไม่ได้
ใจมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุข
ล้อมวงสนุกกันไปนะฮะ ตอนกลางคืนที่นี่อากาศจะเย็น ยิ่งดึกยิ่งเย็นมากฮะ ความสุขทุกอย่างถ้าอยากมีต้องสร้างเอง แล้วก็ที่บ้านไร่พอเพียงเนี่ยจะเปิดไฟให้อย่างเงี้ย แสงสว่างสวยๆเงี้ยทั้งคืนนะฮะ ไม่ต้องกลัวว่าจะมืด ได้เวลานอน เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าดีกว่า มานอนกัน ฝันดีฮะ Morning เช้าวันใหม่ฮะ ยังไม่มีใครตื่นกันเลย เช้านี้ก็จะทำอะไรทาน มาดูกัน
ล้างแล้วนะฮะ
เท่าที่ดูในเขียงนะฮะ นอกจากจะมีมันฝรั่ง หัวหอม ไก่ มะเขือเทศ มันคงจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากซุปร้อนๆ สิ่งที่สุกยากที่สุดก็คือมันฝรั่งนะฮะ จะสุกยากเล็กน้อย ต้องต้มนานๆ และต้องทำให้สุก สุกจริงๆ การมาแคมป์ของกลุ่มเรานี่ก็แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกตื่นหรือสะดวกนอนตอนกี่โมง คือตามสบาย ซุปร้อนๆก็เสร็จแล้วนะฮะ นอกจากซุปแล้วก็คงเป็นเมนูอาหารเช้าจริงๆ <laughs> การมาแคมป์กับการทำอาหารนี่เป็นของคู่กันนะฮะ วันนี้พี่ก็เลยมาทำอาหารนอกสถานที่ ได้บรรยากาศ <laughs> จะมีทั้งพริกเบลหรือพริกหวานเนี่ยนะฮะ สีแดงเหลืองเขียว ต้นหอมผักชี แล้วก็รวมทั้งเห็ดเชมบยอง ไส้กรอกที่เราผ่าเนี่ยนะฮะ เพื่อเราจะแหวก <laughs> ไอ้เรื่องแหวกพี่ถนัดฮะ <laughs> พี่ชอบกระทะใบนี้นะฮะ เพราะว่าเราราดน้ำมันไปมันก็จะเทไหลไปอยู่ข้างๆ มันทำให้ไม่อมน้ำมันนะฮะ เราก็จะตอกไข่ลงไปในระหว่างไส้กรอกที่เราแหวกออกนะฮะ แล้วก็โรยหน้าตามใจชอบนะฮะ หน้านี่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นพริกหวานหรือเป็นเห็ดหรือเป็นอะไรแล้วแต่ จะเป็นหมูสับเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ความชอบนะฮะ เสร็จแล้วฮะเมนูอาหารเช้าที่หน้าตาดีและก็อร่อย
อากาศดียามเช้าแล้วก็มาหม่ำ ไส้กรอกไข่ดาวกัน ตรงนี้ดีกว่า ก็เอาไม้ออกก่อนนะฮะ หอมพริกหยวก เปลี่ยนบรรยากาศนะฮะ มานั่งทานที่โต๊ะธรรมชาติ
เขาว่าธรรมชาตินี่บำบัดนะฮะบำบัดได้ทุกอย่างจริง เป็นมื้อเช้าที่เจริญอาหารมากๆไม่มีควันพิษไม่มีเสียงรถ มีแต่เสียงลำธารน้ำไหลและก็เสียงนกร้องธรรมชาติมากๆ ทานมื้อเช้าเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะพาไปทัวร์รอบๆบ้านไร่พอเพียงนะฮะ
ได้บรรยากาศ ที่เป็น ชายน้ำอาณาเขตเขากางเต็นท์ได้ในระดับล่าง ระดับบนนี้แล้วก็เป็นทางลานจอด มีปลั๊กไฟ
สิ่งที่ขาดไม่ได้คือสายพ่วงปลั๊กนะฮะต้องพกมาเอง
นี่นะฮะปลั๊กไฟ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ มีรองเท้าให้เปลี่ยน โซน ล้างมือนะฮะ ตรงจุดนี้ละแวกนี้จะมี เป็นห้องอาบน้ำอยู่ห้องหนึ่งสไตล์ลอฟ แล้วก็ สะอาด
ห้องน้ำมีหลายจุดนะฮะแต่จุดตรงที่พี่อยู่นี่จะมี
ของผู้ชายด้านนู้น
ห้องอาบน้ำ1ห้องแล้วก็ห้องน้ำ ห้องขับถ่ายเนี่ย2ห้อง
พอเพียง4นี่เป็นพอเพียง3เขาเปิดเต็นท์ไม่ได้นะคะเพราะว่าพอลูกค้าออกไปปุ๊บเขาก็จะทำความสะอาด พอทำความสะอาดปุ๊บเนี่ยก็จะไม่สามารถเปิดเต็นท์ไปดูได้ ส่วนทาง ด้านหน้า ก็สามารถกางเต็นท์ได้หมดเลย ว้าวมีไอเย็นพ่นด้วยนะฮะละอองเย็น
ตรงจุดร้านกาแฟนี่ก็จะมีจักรยานให้ขี่เล่นด้วยนะฮะ สามารถไปขี่เล่นได้ กาแฟที่นี่รสชาติดี แล้วก็ไฮไลท์ของเขาก็จะเป็นกาแฟมะพร้าว หรือกาแฟลิ้นจี่ มาลองชิมกันได้นะฮะ
อะไรนะฮะ
ลองเป็นลาเต้มะพร้าวดูไหมคะ
อ๋อไม่ฮะเพราะพี่แพ้น้ำมะพร้าวเพราะพี่เอาไว้ล้างหน้าอย่างเดียว
บรรยากาศน่านั่งมากเลยนะฮะ เย็นสบาย เพราะมีละอองเย็นพ่นมา แก้วนี้ของพี่ก็เป็นลาเต้ธรรมดานะฮะ ส่วนของน้องเจนนี่ก็จะเป็นกาแฟลิ้นจี่ ถัดจากร้านกาแฟมาโซนด้านนอกนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของร้านกาแฟนะฮะ สามารถมานั่งได้ จัดในแนวแคมปิ้ง outdoor นะฮะ กลมกลืนกับบรรยากาศมาก และที่นี่ก็ยังมีเรือคายักให้พายนะฮะ พวกพี่ๆก็มาลองพายเรือกัน บรรยากาศดีมากๆ พายไม่ยากเลยนะฮะ ระยะทางที่ให้พายนี่ก็ไม่ไกลนะฮะ แค่พอหอมปากหอมคอ
เพราะว่าไอ้จ้ามันเด็กยังพายเป็นแล้วเราพายไม่เป็นก็อายก็เลยลงไปฝึกไง
ใช่ใช่
ฝึกพายกันไปนะฮะ เจ้าลิตเติ้ลก็ลงด้วย ลิตเติ้ลนี่เป็นหมาของพี่ลิสนะฮะ ที่นี่สามารถพาน้องหมามาเที่ยวได้นะฮะ
บ้านนี่เป็นหลังนี่ ให้เช่าคืนยังไงคะ
คือหลังละ1,500ค่ะนอนได้สองท่านเป็นห้องแอร์ค่ะ
หลังละ1,500นอนได้สองท่านที่ห้องแอร์
ใช่ค่ะ ห้องแอร์ใช่ค่ะถ้า
ห้องน้ำนะคะ
ห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมอะค่ะ
อ๋อห้องน้ำรวม
ใช่ค่ะถ้าเสริมคือท่านละ300ค่ะ
ทุกวันหรือว่ามีเฉพาะเสาร์อาทิตย์ละอีกราคาหนึ่ง
ราคานี้จนถึงสิ้นปีค่ะ
อ๋อสิ้นปีนะฮะ
ใช่
แล้วอาหารเนี่ยก็จะมีเฉพาะวันธรรมดามีไหมฮะ
คือวันธรรมดาไม่มีค่ะมีเฉพาะแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์อาหารตามสั่งอะค่ะของชุมชนแถวนี้ค่ะ
อืม วันธรรมดาต้องเต็มมาเอง
ใช่ค่ะ
โอเคฮะ
มีแค่หนูจะมีแค่จำหน่ายคือแค่หมูกระทะแล้วก็เครื่องดื่มอะค่ะ
อ๋อ หมูกระทะนี่มีทุกวัน
มีทุกวันค่ะ
โอเคหมูกระทะมีทุกวันก็อยู่ได้แล้ว
<chuckles> ค่ะ
โอเคนะฮะขอบคุณมากสวย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮะน้องเขาน่ารักนะฮะที่นี่อัธยาศัยดี สถานที่ก็สวย ห้องน้ำสะอาดมากไม่มีกลิ่นเลยพี่บอกเลย ตรงจุดนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งของร้านกาแฟ มานั่งได้นะฮะ มาแอบนอนก็ได้นะฮะ
การติดต่อเข้าพักที่นี่ต้องติดต่อใน inbox นะฮะ ของเพจบ้านไร่พอเพียง เพราะที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ แต่มีแต่สัญญาณ Wi-Fi ให้ และใครที่อยากมาแต่ตัวแต่อยากได้บรรยากาศแคมปิ้งที่นี่ก็มีเต็นท์ให้นะฮะ คืนละ1,000เป็นเต็นท์พัดลมนอนได้2ท่าน และคนที่นำเต็นท์มาเองนี่ก็สามารถมากางได้นะฮะ คนละ200 ทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของบ้านไร่พอเพียงแคมปิ้งคาเฟ่
ป่ะเดี๋ยวเราก็ไปเก็บของดีกว่า ไอตอนมาเนี่ย กางมันง่ายนะฮะ แต่พอตอนที่จะกลับเนี่ย เก็บเนี่ยมันแบบ <laughs> แล้วอากาศร้อนร้อนมาก เดี๋ยววันนี้ก็กลับแล้วนะฮะ ค่อยๆเคลียร์กัน
2 วันผ่านไปอย่างรวดเร็ว
ใช่ เดี๋ยวโอกาสหน้า ไปใหม่
ใช่ฮะ เขาว่าความสุขมักจะผ่านไปอย่างรวดเร็วเสมอ 2 คืนนี้ยังไม่อิ่มเอมนะฮะ <laughs> ท้ายนี้คงต้องลากันแล้ว <laughs> ตอนมาสะอาดยังไงขากลับแล้วก็คืนความสะอาดให้เช่นนั้นนะครับ กฎที่ชาวแคมป์ต้องมี โอ้สายแคมป์ตัวจริงกันทั้งนั้นเลยนะฮะ <laughs> โอเค มาถึงตรงนี้แล้วก็ขอลา มิตรภาพและความสุขแบบนี้เราจะมีให้มาชมกันเรื่อยๆนะฮะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะฮะ ขอบคุณ